โอเคครับผมครับผม ครับก็ตอนนี้ก็ทีมก็ซ้อมอยู่กันนี่หลายวันแล้วพี่ก็แบบเหมือนว่าเราก็แบบซ้อมทีมเวิร์กซ้อมอะไรเงี้ยเหมือนเราก็เล่นเวลาเราโดน press โดนอะไรเงี้ยก็แบบเล่นแบบว่าโต้กลับเร็วอะไรเงี้ยครับ
นี่คือจุดเด่นของทีม
ครับก็เพราะว่าเขาต้องมา press เราอยู่แล้วเพราะแบบเขาคงประมาทเราอะพี่เพราะว่าพี่โก้บอกว่าเหมือนเขามองเราต่ำสุดอะไรเงี้ยพี่โก้ก็บอกว่าเราแบบเป็นม้ามืดอะไรเงี้ยเราก็ต้องแสดงให้พวกเขารู้ครับ
ขอกำลังใจแฟนบอลหน่อย
ครับก็วันที่3ก็ขอให้แฟนบอลชาวไทยครับช่วยติดตามเชียร์พวกเราด้วยครับพวกเราจะพยายามเก็บ3แต้ม ให้ได้ครับในแมตช์แรกครับขอบคุณมากครับ
ความพร้อมของทีมเราและจุดเด่นของทีมชุดนี้ที่หลังจากที่เราซ้อมมา
ครับ ก็ความพร้อมของทีมตอนนี้ก็ผมว่ามันก็ ใกล้จะ100%แล้ว แต่ความฟิตผมว่า100%อยู่แล้ว แล้วก็เหลือแท็กติกเล็กๆน้อยๆที่จะไปเจอกับอย่างซาอุญี่ปุ่นหรือเกาหลีเหนือ ผมว่า อีกนิดนึงผมว่าน่าจะเต็มที่ก่อนลุยกับซาอุแน่นอนครับ แล้วก็ จุดเด่นของทีมผมว่า เราก็มีทีมเวิร์กที่ดี แล้วก็ว่าทัวร์นาเมนต์นี้ผมว่าเอาทีมเวิร์กกับความฟิตไปสู้กับซาอุเกาหลีเหนือแล้วก็ญี่ปุ่นเหมือนกันครับ
ขอกำลังใจจากคนไทยหน่อยครับ
ก็ขอฝากแฟนบอลชาวไทยทุกคนครับก็ให้ช่วยเป็นกำลังใจให้ทุกครั้งที่ทีมชาติไทยเตะก็พวกเราก็ต้องการกำลังใจจากแฟนบอลทุกคนแล้วเราก็ หวังว่าเราจะทำผลงานออกมาให้เต็มที่แล้วก็จะนำความสุขกลับสู่แฟนบอลชาวไทยครับ
ทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีพร้อมแล้วครับกับการชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศกาตาร์ไปติดตามความพร้อมของทุกคนกันครับ